เก็ดกระดาษาเนาะิดิกิเกดกเาเ่สิหห้องไิเก็บจำบุทกเก็บก็ดกระดอษู่ตอนดอกนี้นอยก็มีนคิดดิมัไดเอฟซีมาหลเืดน้านอตุใหม่กไหมนดไปห้าเนาะไปเท็ยกบห้ารูใหม่นี่เขาไปเบิร์สอง่เนาะ อแม่ยองพี่แม่นอ้องที่จะเหนี่วเนาะตัวไทยเนะจ๊ะกัปตันไดีเอฟซีมุสุขุสุขนนับว่าจะอยู่พังล่าด้ืยว่าพังไทยด้วยตังประเทศเนาะวันนี้ก็มาพบว่าสองแดนซามูเอลฮิคาร์หลังจากทีเฮ้ามาแตหาเห็ดนะคืมาหลังเห็ดเกี่ยมแก้งเนาะทาไปบึงบรรยากาศตอนหลังกันเลยนี่คือเหตุที่เขาไปหาเนาะ เฮ็ดกับไถ่ลาไนะคนไปห้าลาลมันกับบไดเฮ็ดใไ่ลาหอกนาืไกมสิหมฮบได้กจทองเกบเฮ็ดกระดยูตัวอัดดนีน้อยก็มีนี่คิดดไดเอฟมาหลังเฮ็ดนำก ผมหลังแล้ละมัอืนเรียเงหงเหงียหัดยดยดแคไม่ย็ดถงล้าดาเด,ดังหนวเป็นตา้านึ่ะนอะ 变毛了。 ba po ang makin na lahit wala pa dahit Betul, ba't yung để được góp, nó phải ngang. <laughs> ừ. Cái hồi, ở đây là nữa. Tôi học hát mày, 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 mười mày, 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 ข้าาได้เก็บปลหลังจากทีล้งหิตแล้วหอกซีนำเอาไปแกงตอนนี้กะเกี่ยมต้มเอาพลิลงใส่แกงหิริกเผ็ด คนน้อย,อยกต้องเฮียเป็ดๆใส่น้าได้อยากอินบางส่วนญญน,น,นี่เนญญาะไปเลย hông cá hông cá tăm măng thịt lươn kem kem nó bảo tao tăm mún nó cái đầy hết mỏ canh anh kia nó

tôm là mình body bị hư hại, cơ mình bị hư hại đó, nó đi, Hả? đi, đi. Ừ, ừ. đi à. hai à. ừ. nó vẫn nhập thất bát đấy.

dạ, nhau, con có đẹp, cứ để nó sẽ biến luôn, biến à, luôn

ปเปบนเหมือนัยเก่าตอนกนะินกันเลยนะเขาจะพักกนั่งต๊ะลงใส่ตอนนี้กะแกงให้กระเลมสุบกระเทียมหอยเนาะเข้ากะเกี๊ยมผึ้งพักนั่งต๊ะลงไปใสนะ่เนาะให้มันหอมภาษาไปเบิ่งตอน,ก,น,นกินกันเลยมันี้กะมี โอ้ลูกใหม่แล้วก็แกงเห็ดเนาะมาเด้ยเอสซีมากินข้าวกันข้าวกขาแกงเห็ดสบายดีไม่ดุไหนเด้ไหมสบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวกันกินข้าวต้นเส่าแกงเห็ดไม่เท่ากันนะแบบดุดูให้บ่

จะสมโพธิกเห็ดกระหอนหอขาวกระหอนหวนาก็เห็ดกร่องเพื่ออีกากันค่เราต้องทำงานเก็บเาหอ Thì đây nồng ừ. Mày cái mẹ sẽ đẹp với ha nó ไปเฮียนคลิปให้ดหูใหม่นะคะับไปเบิร์นสองแม่นเนาะสองซื้อได้เยอะแมนยองพี่แมนยองพี่แซ่แหน่เนาะตัวไทยเนาะเวอดดนก็ยับมากเนาะยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่าน,นี้เนาะถ้าไพ่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงเมืองส่วนแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพอกันคลิปนะบ๊ายบาย